สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมธรรมรัตน์โทไปกุลนะครับ ชื่อเล่นชื่อต่องนะครับ เรียกพี่ต่องนะครับ กับน้องปูเป้
ค่ะ สวัสดีค่ะ ปูเป้นะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสุขุมวิท 62 ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ด 62 กันนะครับ ฟอร์ดสุขุมวิท 62 มีรถมาแนะนำด้วยกัน 2 รุ่น 2 คันนะครับ
ค่ะ
รุ่นแรกเป็นเรียกว่า รถในตำนานของเราเป้
ใช่ค่ะสำหรับคันนี้เลยนะคะคุณต๋อง
คันนี้เลยครับ
ค่ะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Ford Mustang นะคะ 5.0 GT Coupe นะคะ เป็นเครื่อง V8 เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะพละกำลังแรงม้านะคะ อยู่สูงสุดถึง 460 แรงม้าสำหรับแรงบิดนะคะ สูงสุดอยู่ที่ 556 นิวตันเลยนะคะ
ต้องเรียกว่ารถในตำนาน
ค่ะ
แต่วันนี้เราไม่ได้มารีวิวคันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เราจะไปพาไปดูพระเอกของเราอีกคันหนึ่งซึ่งเรียกว่า
ใช่ค่ะ
เป็นตัวแต่งพิเศษ
ใช่ค่ะสุดยอดเลย
นานๆเราจะเห็นตัวแต่งนี้สักคันนะครับ
ค่ะ
เรียกว่าเต็มมาก ยังไงเราไปดูกันครับ
ได้ค่ะ
เชิญด้านนี้เลยครับ
ค่ะ เลยค่ะ
แท น นั่นนะครับ
ใหญ่อลังการค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ เป้พี่ไม่เคยเห็นรถ
ค่ะ
กระบะฟอร์ดรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันใช่ Ford Ranger ใช่ไหม ไม่ใช่ตัวใหม่ใช่ไหม
จริงๆ จริงๆแล้วต้องเรียนแจ้งคุณต่องก่อน หลาย ๆ ท่านอาจจะเห็นสำหรับรถคันนี้นะคะ ว่า เอ๊ะ ฟอร์ดมีการนำตัว F150 นะคะ จากต่างประเทศเข้ามาแล้วเหรอนะคะ ต้องเรียนแจ้งทางลูกค้าก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถ Ford Ranger Wildtrak ขับเคลื่อน4ล้อ เกียร์ 10 สปีด ที่มีขายนะปัจจุบันนี้ปี 2021 นะคะ ด้านหน้าของตัวลูกค้านะคะ ก็จะมีการแต่งชุดแต่งนะคะคุณต๋อง
เดี๋ยวนะเป้
ค่ะ
พี่ดูแวบๆอ่ะ
ค่ะ
เหมือนนะ 150เนาะ
เหมือนมาก เนียนกริบค่ะ ทุกคันเลย
ใช่ ดูเหมือน150แต่ว่า
ค่ะ
พูดถึงไซส์อ่ะดูเล็กกว่า
ใช่ค่ะ
แต่ว่าไม่เคยเห็นกระบะ รูปร่างหน้าตาแล้วก็แบบ ไม่คุ้นเลยอ่ะ
ไม่คุ้นเลยใช่ไหมคะ
กับด้านหน้า ด้านข้าง
ค่ะ
ล้อไม่คุ้นเลย
ค่ะ
ดูเรียกว่า รู้ว่าเป็นฟอร์ดเพราะว่าหน้าตาคล้าย F150 แล้วก็หน้ากระจังนี่แบบ
ใช่ค่ะ ค่ะ จัดเต็มไปหมดนะคะ
บอกยี่ห้อเลยเนาะว่าเป็นฟอร์ด
ใช่ค่ะ มีความหล่อความดุดันนะคะและยังคงมีความสปอร์ตของตัว Ranger นะคะที่ยังคงไว้อยู่มีสไตล์อเมริกันนะคะได้กลิ่นออกมาเลยตอนนี้
ต้องบอกงี้ว่าคันนี้นะครับเป็นรถคันพิเศษของเรา
นะคะ ใช่ค่ะ
ซึ่งมีคุณลูกค้าได้สั่งจองไว้แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้แต่งตามสไตล์ที่แบบว่าคุณลูกค้าเขาแต่งตามสไตล์ที่ เหมือน F150
ค่ะ
จากเมืองนอก
ค่ะ
ต้องบอกว่า เปลี่ยนเขาไฟใหญ่หน้าไฟตัดหมอกหน้ากระจังฮูด
ตั้งแต่ด้านหน้านะคะ ค่ะ
นี่เป็นชุดแต่งทั้งหมดใช่ไหมน้องเป้
ใช่ค่ะเป็นชุดแต่งเรียกว่าชุดแต่ง F150 Body Kit นะคะทรงอเมริกาค่ะ
โอเค
ค่ะ
ถ้าเกิดมีลูกค้าท่านใดอยากได้แบบนี้ ติดต่อเป้เลยนะ
สามารถจัดทำให้ได้ค่ะทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะแต่ง หล่อๆอยู่แล้วหรือว่าแต่งขยับหล่อขึ้นมาแบบนี้อีกนะคะสามารถจัดทำให้ได้ทุกรูปแบบที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ
ใช้เวลานานไหมเป้แต่งแบบนี้
สำหรับรุ่นนี้นะคะต้องเรียนแจ้งลูกค้ากับทางคุณต๋องก่อนนะคะใช้เวลาเบ็ดเสร็จร่วม1เดือนด้วยกันนะคะถึงจะเนรมิตออกมานะคะได้หล่อเข้มสปอร์ตดุดันได้ขนาดนี้นะคะ
โอ้โห อยากให้ insertion นำมาดูด้านข้างบ้างนะ
ยินดีค่ะเดี๋ยวขออนุญาตพาชมนิดนึงเนาะค่ะ
มาดูด้านข้างบ้าง ใช่เดี๋ยวจะได้เห็นว่าโอ้โหพอมาเห็นข้างๆเนี่ย
ค่ะ
มันก็สวยด้านหน้าว่าสวยแล้วข้างๆก็
เรียกว้าวแล้วเนาะนะคะ
เรียกว่าแต่งได้สอดรับกันมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
กระจกมองข้าง น้องเป้ดูสิโอ้โหยังกับ เหมือนของตัว150ที่อเมริกาจักๆแบบนั้นเลยนะ
ค่ะ สำหรับลูกค้าที่อาจจะเคยเห็นใน YouTube นะคะของต่างประเทศมาแล้วหรือว่าตามรูปต่างๆนะคะ
ใช่
มาเห็นคันนี้ก็เลยเอ๊ะโอ้โห มาแบบนี้เลยนะคะใหญ่ทุกจุดนะคะก็เดี๋ยวจะพาลูกค้าชมในหลายๆจุดนะคะด้วยกันเนาะนะคะตั้งแต่
โช้คก็เปลี่ยนนะน้องเป้นะดูสิ
โช้คสำหรับตัวนี้เปลี่ยนด้วยเหมือนกันค่ะคุณต๋องค่ะเปลี่ยนเป็นของ
เอ้ยเปลี่ยน
Hobbit นะคะ
โอ้โห
ค่ะแล้วก็ขนาดไซส์ยางอะค่ะตัวนี้เป็นไซส์ขอบ 22 นะคะคุณต๋องยางก็ แม็กกับยางเนี่ยไซส์ขอบ 22 เลยค่ะออฟเซ็ตลบถึง 44 ด้วยกันนะคะ
โอ้โห เรียกว่าเต็มจริงๆเนาะ
เต็มจริงๆค่ะ
โอ้โห
นอกจากในส่วนของแม็กยางแล้วนะคะกระจกนะคะตัวนี้ก็ใหญ่อย่างที่คุณต๋องพูดนะคะ
โอ้โห
ดู แขนนะคะยาวขนาดนี้เลยและในส่วนของเปิดมาปุ๊บนะคะ
นิดนึงนิดนึงเป้เมื่อกี้พี่เปิด
ตรงนี้เลยค่ะคุณต๋อง บันไดไฟฟ้านะคะ ตัวนี้เป็นบันไดไฟฟ้าอัจฉริยะนะคะ ก็สามารถเปิดปิดได้นะคะ เปิดปุ๊บนะคะ เขาก็จะสไลด์ออกมานะคะ รับได้เลย
ช่วยได้มากเนอะดึงตรงนี้ขึ้นเนอะ
ใช่ค่ะถึง
มีบันไดก็สามารถขึ้นลงได้ง่ายมากเลย
เห็นรถใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ ขึ้นลงสะดวกสบายมากนะคะ แล้วก็ออปชันตัวนี้ก็เพิ่มความหรูหรานะคะ นอกจากสปอร์ตแล้วเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถด้วยนะคะ
โอเคมาดูกันด้านข้างด้านหลังกันบ้างนะครับว่าแต่งอะไรกันบ้าง
สำหรับในส่วนของทางด้านหลังนะคะ ตัวนี้มีติดชุด sport bar นะคะของ Hamer นะคะ ชุดนี้มีเพิ่มเติมในส่วนของที่เป็นเกี่ยวยางอะไหล่วงที่ 5 นะคะ ตัวนี้กับลูกค้าด้วยค่ะ
โอ้โห โอ้โห
ค่ะ นอกจากติดยางอะไหล่นะคะ ตัวนี้ยางกับแม็กยังเป็นไซส์เดียวกันกับตัวรถ ใช้ในกรณีเพิ่มเติมฉุกเฉินได้ใช้งานได้จริงค่ะ <laughs> คุณต๋องอาจจะเห็นทางด้านหลังนะคะ แวบๆเนาะด้านหลังจะมีท่อนะคะ ท่อนี้จะเป็นท่อคู่นะคะ ท่อคู่ทั้งสองข้างนะคะ
RBP
ใช่ยี่ห้อ RBP ตัวนี้นำเข้านะคะ คุณต๋องจากอเมริกาต่างประเทศเลยนะคะสำหรับชุดนี้ทั้งชุดนะคะ
เป้พี่มาสังเกตดูแล้วไม่ใช่เฉพาะแต่งโชว์ข้างหน้านะ
ค่ะ ค่ะ
body kit เนี่ยมันถึงตรงนี้ด้วยนะ
ใช่ค่ะคุณต๋อง
ตรงโป่งล้อตรงนี้ด้วยบังโคลนหลังตรงนี้ด้วยบังโคลนหน้าด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
กระทั่งไฟท้ายด้วยนะ
ไฟท้ายด้วยค่ะ จะเห็นในส่วนของด้านท้ายนะคะ จากด้านหน้าก็รับจาก ด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายยาวมาถึงนี่เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็ เพิ่มในส่วนของความยาวนะคะของตัวรถนะคะในส่วนของชุดครอบนะคะ ทางด้านหลังตรงนี้ด้วยค่ะ
อ๋อ นี่ไม่หมายความว่าไม่ได้ใช้กระบะตัวเดิมเหรอ
เปลี่ยนในส่วนของเซ็ตกระบะทั้งเซ็ตด้วยนะคะ
ยกทั้งลูกออกเลย
ยกทั้งลูกค่ะ ค่อนข้างที่จะใหญ่เพิ่มขึ้นค่ะ
โอ้โห
<laughs> นะคะ
โอ้โห นี่เปลี่ยนหมดเลยนะ
เปลี่ยนหมดเลยค่ะ
ฝาท้ายด้วย
ใช่ค่ะ
กันชนหลังด้วย
ใช่ค่ะ เพื่อความเนียนเป๊ะๆนะคะ ให้ลูกค้ากับความหล่อลงตัวขนาดนี้กันชนท้ายตัวนี้ค่ะ จะเป็นกันชนท้ายของยี่ห้อออปชั่นนะคะ มาอีกทีนึงอะค่ะคุณต๋อง อันนี้นะคะเป็นกันชนท้ายเหล็กแบบนี้เลยค่ะ
โอ้โห โอ้โห ดูเหมือนจะ ต้องบอกเป้ว่า feeling เนี่ยออกจะเหมือนจะ
ค่ะ
ดิบๆนิดนึงเนาะ
ดิบๆนิดนึงค่ะ
แต่ก็ดูเนียบด้วยดูงานเนียบมากเลยนะ
งานเนี้ยค่ะ ตั้งแต่ในส่วนของด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายนะคะ ไปดูทั้งจุดไหนก็รู้สึกโอ้โหนะคะคันนี้สวยหล่อจริงๆนะคะ
โอ้โห ต้องเรียกว่าครบจริงๆนะครับเนี่ย
ครบครันมากค่ะ แต่ในส่วนของในเรื่องของกล้องมองหลังนะคะต่างๆนะคะ แล้วก็ภายในอะค่ะ เทคโนโลยีการขับขี่ยังคงใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ ปกติค่ะ
ว้าวเนอะ
ว้าวเลยค่ะคันนี้ค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมกลับไปดูด้านหน้าอีกนิดนึง ไปดูด้านหน้ากันนิดนึงนะครับ
<laughs> เชิญค่ะ ด้านหน้านะคะยังคงความหล่อนะคะ ตั้งแต่โลโก้คำว่า Ford เลยนะคะ FORD นะคะแล้วก็จะมีในส่วนของLED นะคะ ไฟตกแต่งด้วยกันทั้งหมด 3 จุดนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของพวกไฟหน้านะคะ ไฟหน้าตัวนี้นะคะเป็นไฟหน้า ของ F Sport นะคะ ก็มีการ รองรับนะคะ ขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ รองรับกับตัวกระจังหน้านะคะ ได้เป็นอย่างดีเลย
นี่เป็น LED ทั้งระบบไหมเป้
จะเป็น LED ด้วยนะคะ ทั้งระบบเลยนะคะ
เป็นโปรเจคเตอร์ LED ทั้งระบบเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ดูแล้วน่าจะทั้งระบบเลย
ค่ะ <laughs> ถอดแบบมาเป๊ะๆนะคะ
โอ้โห
เหมือนในส่วนของ
ไฟตัดหมอก
ตัวที่เป็นอยู่อเมริกา ไฟตัดหมอกนะคะ ยังเป็น LED นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเป้เปิดให้อีกทีหนึ่งนะคะ
โอ้
ไฟตัดหมอกนะคะ จะได้เห็นภาพกัน
ด้านหน้าก็มีวินติดวินมาด้วยนะครับเรียกว่ารถคันนี้
นะคะ ข้างหน้าสวยงามเต็มระบบ
เข้าป่าได้เลยนะเป้
ค่ะ
มีติดวินมาด้วย
มีติดวินด้วยค่ะ ลูกค้าติดวินนะคะ ข้างหน้ารถนะคะ ใช้งานในลักษณะการลุยออฟโรดนะคะสำหรับขาลุยแท้ๆเลยนะคะ
ยางก็เป็น all terrain ด้วยนะ
<laughs> ยางก็
ก็เอาไว้สำหรับลุยอยู่แล้ว
ลุยได้เลยค่ะ
โอ้โหเรียกว่า
<laughs>
สายทั้งเรียกว่าสายลุย
เยี่ยมเลยค่ะ
สายแต่งซิ่ง
ได้ครบคันทั้งหมดเลยค่ะ
โอ้โหแบบ ครบจริงๆเนาะ
ค่ะ
ทั้งแต่งเท่แต่งหล่อเข้าป่าจริงก็ทำได้
ทำได้หมดนะคะ
เรียกว่า ผมว่ามันลงตัวมากนะคันนี้นะ
ใช่ค่ะสำหรับคันนี้ลงตัวนะคะ ใช้งานได้หลากหลายนะคะ คุณต๋องค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากคุณเป้
ค่ะ
น้องเป้อย่างนี้ พอจะบอก งบประมาณได้ไหม
งบประมาณใช่ไหมคะ
ว่าคันนี้เนี่ย
งบประมาณสำหรับคันนี้เนาะ
ทั้งหมด จะหล่อขนาดนี้เนี่ยอีกนิดนึง น้องเป้นี่ก็เป็นสติ๊กเกอร์
อีกนิดนึง
wrap ถูกไหม
ตัวนี้นะคะ เห็นสีเขียวแบบนี้นะคะ ของเดิมตัวรถนะคะจะเป็นสีดำนะคะ คันนี้มีการแรปสติกเกอร์นะคะ ทั้งคันโดยลูกค้าเลือกสี ขอให้ออกเป็นแนวทหารเท่ๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นสีเขียวกับ camo green นะคะ จะเป็นชื่อสีเขาอีกทีหนึ่งค่ะ
โอ้โหโอ้โหก็ถือว่า พอมาใส่อย่างนี้สีอย่างนี้กับดูโดดเด่นขึ้นไปอีกเนาะ
ค่ะ โดดเด่นมากค่ะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วในส่วนของมูลค่าเบ็ดเสร็จทั้งหมด เบื้องต้นนะคะ ก่อนหน้านี้
ใจเย็นๆนะขอหายใจลึกๆก่อน
เบื้องต้นนะคะ
ว่าเท่าไหร่ จะเอาแบบนี้เนี่ยแบบนี้ทั้งคันเลยเนี่ย
ไปแจ้งก่อนว่าหลักแสนแน่นอนนะคะ หลักแสนเท่าไหร่นั้นณเวลานี้สำหรับรถคันนี้นะคะเขาแต่งขึ้นมาถึงมูลค่า 750,000 บาทแล้วค่ะคุณตอง
อะไรนะ
750,000 บาทแล้วค่ะณเวลานี้ค่ะ
ราคารถหรือราคาแต่ง
ราคาของแต่ง
ไม่ใช่ราคารถนะ
อันนี้คือ ไม่ใช่ราคารถค่ะอันนี้เฉพาะราคาของแต่งเท่านั้นเลยค่ะคุณต๋อง
ราคารถเท่าไหร่ครับ
ราคารถนะคะสำหรับตัว Ranger นะคะ Wildtrak ขับเคลื่อน4ล้อคันนี้นะคะ ราคารถปัจจุบันจะอยู่ที่ 1,268,000 บาทนะคะ
บวกของแต่งแล้ว
บวกของแต่งแล้วอีก
750,000
750,000 บาทค่ะ ราวๆร่วม 2 ล้านบาทค่ะสำหรับคันนี้จะได้หล่อๆไปแบบนี้เลยค่ะคุณต๋อง
2ล้านบาท พูดไป
ค่ะ
ที่คนทั่วไปอาจจะมองว่าแพง
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะหารถขับเคลื่อน4ล้อ
ค่ะ
สมรรถนะแบบนี้
ค่ะ
ตกแต่งแบบนี้
ค่ะ
2 ล้านบาทน้องเป้ว่าแพงไหม
2 ล้านบาทถือว่าคุ้มค่ามากค่ะ ด้วยราคานี้นะคะแล้วลูกค้าได้มาแบบนี้เลยนะคะรับรองว่าแทบจะหาความเหมือนใครเนี่ยไม่ได้แล้วนะคะ
เนอะในตลาดไม่มีอย่างนี้แล้วเนอะ
ใช่ค่ะ ไม่มีแน่นอนค่ะ
จะเอาอย่างนี้ราคา2 ล้านบาทผมว่า
ค่ะ
ส่วนตัวนะครับมูลค่ารถ1.2 ล้านแต่งไป700,000อาจจะดูว่าแพงแต่ส่วนตัวคิดว่า
ค่ะ ค่ะ
ได้ชุดแต่งแบบนี้ความแตกต่างแบบนี้สมรรถนะแบบนี้
ค่ะ แบบนี้ค่ะ
เอาไปลุยป่าได้แบบนี้
ค่ะ
SUV ก็ราคานี้นะ เป้
<chuckles> ใช่ค่ะ
เราไม่อยากพูดชื่อยี่ห้ออะไรพาดพิงใครนะครับแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
SUV ปกติก็ราคานี้
ค่ะ
แต่เขาไม่ได้ความเท่ความลุยแบบนี้นะ
ใช่ค่ะพูดถึงความเท่ปุ๊บ Ranger คันนี้เลยค่ะตอบโจทย์กับทางลูกค้านะคะทุกท่านนะคะที่สนใจนะคะท่านไหนมีลูกค้าสนใจยังไงนะคะสามารถติดต่อนะคะคุณต๋องเข้ามาที่ฟอร์ดสุขุมวิท 62 นะคะก็เดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่เขาขึ้นลิงก์นะคะ LINE นะคะแล้วก็ Facebook นะคะทางด้านล่างให้ลูกค้าติดต่อมาด้วยนะคะ <chuckles>
ก็งั้นวันนี้เราก็เรียกว่าแนะนำกันพระเอกของเรา
ค่ะ ค่ะ
ในอนาคตเดี๋ยวเราจะมาทำตัวนี้กันบ้างนะน้องเป้นะ
ค่ะตัวนี้เลยค่ะรถในตำนานของเรา
เดี๋ยวอาจจะ พาไปลองขับกัน
เยี่ยมเลยค่ะคุณต๋อง
สำหรับ Mustang ของเรา
ค่ะ
นะไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
นะคะ
วันนี้เราขออนุญาต พี่ต๋องน้องเป้ขออนุญาตแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะค่ะสวัสดีค่ะ